วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
หน้าที่แบบหัวหน้าครอบครัวคือเราเป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มทำงานแล้วอะค่ะคือเหมือนคือคุณพ่ออายุเยอะแล้วเขาก็เกษียณเร็วอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนเดียวที่ทำงานจริงๆหน้าที่เนี้ยไม่ได้หนักใจมากจะมีช่วงที่แบบ หนักใจมากที่สุดคือช่วงที่คุณพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลช่วงท้ายๆแล้วคือตอนนั้นอะละครก็ต้องถ่ายคือเราไม่อยากเสียงานอะเราไม่อยากจะต้องแบบไม่ให้คิวกองทั้งที่แบบคือเบรกดาวอะไรก็วางไว้แล้วแล้วก็ไปช่วงนั้นก็คือไปกองแล้วก็วิ่งเข้านอนโรงพยาบาลอยู่ไม่ได้เข้าบ้านเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจอะ
ตัดสินใจว่า
เรื่องพ่อ ด้วยภาวะของคุณพ่อเขา มันไม่มีอะไรดีขึ้นอะ คือต่อให้ ผ่าตัด ตามอาการรักษาตามอาการคือจะผ่าตัดนู่นนี่นั่นอะไร คำตอบก็คือก็ไม่ได้หาย
คุณพ่อเป็นไรโทษนะครับโรค
เป็นมะเร็งค่ะที่ตับ ถุงน้ำดีอะไรเงี้ย คือแม่กับพี่สาวอะให้เราเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะยังไงบ้างก็ด้วยความที่เป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะสิทธิ์ในการออกเสียงจะมาอยู่ที่เราทั้งหมดคือคุณพ่อก็มีอาการแบบไอ้ตัวก้อนแบบไปกดทับท่อน้ำดีทำให้ตัวเหลืองหรืออะไรเงี้ยก็ตัดสินใจคิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะผ่าดีไหมแบบให้พ่อหายตัวเหลืองอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็ถามว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคือจะให้ยื้อไหมใส่
อืม
ท่อช่วยหายใจไหม อันเนี้ยคือยากสุดแต่ก็ปรึกษาหมอว่าแบบ ใส่แล้วโอกาสที่เขาจะกลับมามีกี่เปอร์เซ็นต์
คุณตัดสินใจจากอะไรณ moment ตอนนั้นนะคุณตัดสินใจจากอะไร
ตัดสินใจจากคุณภาพชีวิตของพ่อค่ะ เรารู้แล้วแหละว่าเนี่ยคือช่วงเวลาสุดท้ายของเขาเราไม่อยากให้เขาเจ็บ เขาต้องไม่ทรมานเขาต้องอยู่และสบายที่สุดเขาจะต้องมาแบบมาทนใส่ท่อหายใจหรือเจาะคอหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไร แล้วก็เลยแบบคือเราถ้าเราทำแบบนั้นนะมันคือยื้อเพื่อตัวเราเองเพื่อเราเพื่อแม่เพื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่มีทางกลับมาได้ปกติ 100% เขาไม่ได้หายจากโลกนี้อยู่แล้วท้ายที่สุดเขาก็ต้องคำตอบมันก็คือเขาก็ต้องไปอยู่ดีอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคุณพ่อยังสื่อสารกับเราได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ พ่อสื่อสารไม่ได้แล้ว
อืม นั่นหมายความว่าการตัดสินใจของคุณคือเป็นการกำหนด ชีวิตคุณพ่อและก็เป็นการกำหนดชีวิตของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือคุณและคุณแม่ครอบครัว
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะ
ยากมากแล้วตอนนั้นก็ ถ่ายละครไปด้วยค่ะถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่หนักที่สุดละมั้ง
คุณบอกเราได้ไหมว่าคุณตัดสินใจยังไง
ไม่ให้ยื้อค่ะ คือคำตอบที่ได้คือถ้าอยากให้เขาสบายที่สุดอะ เราดริปมอร์ฟีน
อืม
ไม่ได้เร่งให้เขาไปเร็วนะแต่แค่ ให้เขาได้ผ่อนคลายอะ
อืม
ก็ตอนนั้นจำได้ว่าอยู่กองแล้วแบบต้องตัดสินใจว่าแม่ก็โทรมาว่า คุณหมอถามว่า จะให้ดริปมอร์ฟีนหรือยัง ก็คือถ้าเกิดว่าเริ่มดริปมอร์ฟีนอะ สัก ไม่เกิน2 วัน ก็อยู่ที่เขา ว่าจะแบบ อยู่ได้นานขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หัวใจคุณต้องแกร่งมากนะเพราะว่ามันคือการบอก ตัดสินใจที่จะไม่ให้พ่อได้มีชีวิตอยู่แต่นั่นก็คือความที่เขาไม่ต้องเจ็บปวดหรือทรมานมันยากมากเลยอ่ะ คุณผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ทำใจมาก่อนแล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่ คือคุณพ่ออยู่โรงพยาบาลประมาณ2 เดือน ก็เริ่มทำใจละว่า อาจจะไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบ
อืม
คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ เราไม่อยากเป็นลูกที่เห็นแก่ตัว ขอบคุณค่ะ เราไม่อยากแบบ การที่ยื้อเขา มันคือสนองนีดเราให้เขาได้อยู่ แต่ก็คืออยู่แล้วนอนแบบนั้นเราไม่ต้องการอย่างที่บอกคือเราตัดสินใจจากคุณภาพชีวิต
อืม
เรารู้สึกรู้แบบรับรู้ได้เลยว่า เขายังไม่อยากไป เขาใจสู้มาก
อืม
เขาแบบ ตอนคือคุณหมอเขาก็แบบคาดคะเนไว้ว่าน่าจะประมาณช่วงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็มาอยู่ติดเตียงแบบเกาะขอบเตียงจับมือแบบพยายามคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาแบบผ่อนคลายให้เขา
อืม อืม
happy อ่ะ
อืมแซมมี่บอกอะไรเขาครับในห้วงนาทีสุดท้าย
หนูไม่อยากให้เขาห่วง เขาเป็นห่วงหนูมา ต่อให้เขาไปแล้วอะก็อยากให้เขาไปคือถ้าเจอแสงที่ไหนอะไปเลยนะไม่ต้องแบบอยู่ได้ที่บ้านพี่สาวแม่เดี๋ยวเราดูแลเอง
อืม
เราก็บอกเขาว่า เราไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากลัวคุณเหนื่อยไง